เอา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่องยูทูบรถดั้มสวยๆ จารัตน์ วันนี้มาดูครับ ทีมงานมาจากสุรินทร์ครับ เสี่ยเม นี่ทีมงานเสี่ยอันครับ มาดูงาน
มาดูเฉยๆ
ฮะ มาดูก่อนใช่ไหม
โทรแล้วครับ เห็นหน้างาน
รู้อะ โอ้
อันนี้เยอะระดับไหน เยอะระดับนี้
ยังไม่รู้เลยระดับไหนหรอก ยังไม่วัดระดับให้เลย
อยากไปเที่ยวกัน
อันนี้สุดเลยนะ นี่ชอบซูโม่นี่ คือสุดเลย รู้ไหม
ฮะ งานนี้ลำบากหน่อยครับ ท่านผู้ชมครับ ทั้งรถดั้มทั้งแมคโครครับ ดูติดอีกแล้ว ลงมาดันแล้ว ดินมันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับ ดินมันชื้นๆ โอ้โห <coughs> โอ้ 10 ล้อเริ่มลงงานแล้วเด้ ฝั่งทีม 10 ล้อเริ่มวิ่งแล้วครับ โอ้ มีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลย โอ้ เสี่ยอันคุยอะไรโทรศัพท์ โอ้ย โอ้ หนักครับ หนัก งานนี้นี่ ไม่ใช่หมูแล้วครับ แต่ถ้าแดดออกมาเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะ สำคัญที่ว่าช่วงหน้าฝนน่ะ ฝนมันไม่ได้หยุดไปเรื่อยๆ ครับ ฝนมันมีแต่ตกมาเรื่อยๆ ตกไปวันข้างหน้า มันก็ยิ่งจะลำบากไปเรื่อยครับ รอดไหม รอดไหม ไม่รอดครับ <coughs> เยอะ มาจนได้เลยเว้ย เอ้ย คันนี้มาจากสงวนศักดิ์ครับ เครื่อง JO 8C น่าจะ215แรงม้าครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่า โอ้ย ทางไหม เนี่ยดินเนี่ยถ้ามันแห้งอ่ะ มันจะวิ่งแบบแน่นสบายเลยครับ พอโดนน้ำฝนมาในดูอ่ะ มันเละเลยครับมันแฉะไปเลย เหนียวปลิ้นด้วยเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้ หน้าดินสวยมาก ก็ดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ งานหลวงหน้าฝนก็ลำบากหน่อยนะครับแบบนี้เลย โอ้ ซีรีส์ไหม โอ้แรงมากเลย โอ้ ขึ้นไม่ไหว โอ้ ไปดูแม็กซ์จวดหน่อย สองรอบสามรอบแล้วนี่ ยังขึ้นไม่ได้เลย โอ้ ใส่ดินเยอะเกินไป เอาเยียบ โอ้ โอ้ แรงเนาะ แรงไหม โอ้ โอ้ ใส่ดินเยอะเกินเนาะ
ใส่ยาวด้วย
โอ้
โอ้
เปิด
โอ้โหงานนี้ครับสุดยอดเลย
อู้ กระบะมันใหญ่มันก็ใส่เยอะโพด
โอ้เป็นคาเหล็ก อันนี้รถบริษัทหมดเลย
ใช่
อ๋อ
โอ้ เฮ้ยปิดแอร์ยัง ฮะปิดแอร์ยัง ปิดหมดแล้ว ดูใส่ดินวะ ใส่เยอะโพด
เนี่ย ผมส่งงานกับพี่วันหนึ่งอ่ะ
เออ
แต่ผมไม่รู้ว่า27หรือ28ที่ผมส่งงานที่ไอ้ธงอ่ะมันไม่ได้เขียนอ่ะ
อืม อืม
เออเนี่ย
บวกแล้วเนี่ยบวกแล้วคูสะ38ว่ะ
เออ เออ
อันนี้27อ่ะ
ครับ
บวกไปแล้ว
เนี่ยมีแต่ของครูจะนั่นเลย
รวมไปแล้ว
ที่ว่า ไอ้ธงมันไม่ได้จุดอ่ะ
เออ ทำไงนี่
ไม่คู่
โอ้ยมันใส่ดินก็ใส่ไม่ดูทางไม่ดูรถเลย ดูดินว่ะ อันนี้5 คิวเต็มๆเลยได้นี่5 คิวเต็มๆเลย โอ้ เมนคราดเลย
เมนอย่างนั้นลากีเราไปดูได้เลย
แม่งเริ่มโอเคนี่ เนี่ย
นะ
ขึ้นมาเท่านี้
เมื่อตรง เลย
เฮ้ยมันหนักไอ้ก๊อบหนักไอ้ก๊อบ เฮ้ยหนักไอ้ก๊อบดิ ก๊อบลงมาดูดิ ลงมาหน่อยดิ
เพิ่งนั่งนอน
เอ้ยมันหนักไอ้ก๊อบนี่ ไปดูเลยไปได้เลยนี่แหละ เดี๋ยวรอแมคโครก่อน
วิ่งอยู่นู่นได้50เที่ยวไหมต่อวัน
ฮะ
นู่น ไม่ได้
วันละ 20วันละ20
ฮะ วันละ20
ก็รถ15 คันเนาะ ที่เทมันก็มีติดมีอะไรเนาะ มันได้อะไร50 เที่ยว
เนี่ยคันนี้วันนั้นล่อไป7เที่ยว
ที่ไหน
ดูเนี่ย
เออมันก็แม่นแล้ววิ่งไกลเนาะ
โชเฟอร์ใหม่เด้อนี่
โชเฟอร์ใหม่ เฮ้ย ลงมาดันรถก่อนเนี่ย
ไปเติมเราโย
โอ้ น้ำมันมันจะเหลือไหมเนี่ยวันละ500อ่ะ
ไหน
เนี่ย ฮะ
เมื่อวานแบบลื่นๆนะ ประมาณ700
700ได้กี่เที่ยว
31เที่ยว
31
31
เที่ยว เที่ยวละ40 บาท 4 32 บาท
โชเฟอร์
ฮะ มันใส่ดินมันก็ไม่ดูรถน้อยเนี่ยรถมันกระบะใหญ่เนี่ย โอ้ มาดูว่าจะดันไปไหม มาแล้วครับ เจ้าทีเด็ดของเรา ถอยก่อน เอา เอา โอ้ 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 โอ้ยคราดนะ โอ้ยใส่ดินก็ใส่ไม่ดูรถเลยเนาะ
ถ้าได้จะเจริญเลย
ฮะ
ใส่เยอะๆเลย
โอ้ใครบอก <laughs> ตายตายตาย อู้ คาดเหม็นกุ๊บเลย มาดูครับเอา เฮ้ย สู้หรือถอยเสือ ฮะ <laughs>
ผมไม่ถอยหรอกผมยังไม่มา
ฮะ
ผมยังไม่มา
ยังไม่มาบ่
นั่นแหละ
ฮะ
ไป
จอดแล้วสร้างนี่นะ
เป็น อาเมื่อเนี่ยบอยโพสต์สองสมงแล้ว
อันนี้ก็
รถจะมาอีกแล้ว
ต้องสู้หน่อยอยู่เกาะแก้วเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ทำไมไม่ทำต่ออีก
จะทำที่เทมันยาก
ที่เทมยากป่ะ ดินมันแบบนี้เลยป่ะ
บริษัทเขาไม่ เคลียร์ที่เทให้เลยต้องหาเองอ่ะ
อ๋อ ฮัลโหล
ไอ้ตัวท็อป
ฮัลโหลเอิร์ด
จะทำเองเวียนนี่ ไม่รู้แต่ไม่ได้ชอบ
ฮะ
มัน
25
อ๋อมาแจ้งตุ้ยเหรอ รวยเซ่เลย
เริ่ม
เอาเติมน้ำมันก่อน
อาจารย์ไป คืออะไร
เดี๋ยว ผมไป คุยกับเสี่ยศูนย์ก่อน เดี๋ยวจะไปหาทีมงานแล้ว โอ้ย เห็นงานวันนี้แล้วลำบาก ลำบาก สึกหรอเยอะเลยรถนะ เอา เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้จะได้ไปถึงทีมงานโทร 1 ไหม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม